สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้ขอให้ดูหน้าใกล้ๆ พี่ฟอร์หน้าสดมาเลยแบบสดเลยนะ แต่พี่ฟอร์ทาลิปบาล์มแบบว่ามีสีนิดนึงนะคะ เพราะวันนี้นะคะพี่ฟอร์อยากจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวแพ้ง่าย ระคายเคืองง่ายนะคะ เพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยเป็นสาวกหนึ่งในนั้นเลย เพราะว่าพี่ฟอร์มีโอกาสได้ทำการทดลองผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็เจ็บมาเยอะ แต่ในวันนี้พี่ฟอร์ได้มีโอกาสทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เวชสำอางชื่อดังอยู่ยี่ห้อหนึ่ง ถ้าเพียงแค่พูดชื่อนะคะ น้องๆจะต้องบอกว่าอ๋อพี่หนูเคยใช้หนูรู้จักค่ะ นี่เลยจ้า แบรนด์นี้จ้ะ Vichy Vichy นะคะ เป็นเวชสำอางจากประเทศฝรั่งเศส แหล่งกำเนิดของ Vichy นะคะ เขาเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในใจกลางประเทศฝรั่งเศส ชื่อเมืองว่า Vichy นะคะ และเป็นเมืองที่มีแหล่งน้ำแร่ร้อนธรรมชาติเนี่ยเยอะมากๆ ความพิเศษของน้ำแร่ Vichy นะคะ ถูกค้นพบเมื่อคริสตศักราช หนึ่งแปดศูนย์สอง นะคะ และได้รับความนิยมอย่างมากในการช่วยบำบัดรักษาผู้ป่วยที่เป็นอาการโรคผิวหนัง และในปี สองพันสิบสอง นะคะ สปา Vichy เนี่ยได้รับความนิยมนะคะ ว่าเป็นสุดยอดแห่งสปาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบาง ระคายเคืองง่าย และผลิตภัณฑ์ของ Vichy ทุกชิ้นนะคะ มีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติขวดนี้ทุกชิ้นเลย น้ำแร่ของ Vichy เนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นตรงที่ว่าเขาจะสามารถนะคะ ปรับสมดุลค่า พี เอช ให้กับผิวของเราได้ โอ้โห วันนี้นะคะพี่ฟอร์เลยอยากจะมาอัปเดตแล้วก็รีวิว เนื่องจากว่าพี่ฟอร์เนี่ยได้ทำการทดลองใช้แล้วว่าเออใช้แล้วมันแบบเออเห็นผลจริงๆ นี่เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัว พี่ฟอร์ขอเริ่มต้นจากน้ำแร่เลยนะคะ น้ำแร่ตัวนี้สามารถปรับสมดุลค่า พี เอช ให้กับผิวได้ น้ำแร่ Vichy จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุดมด้วยแร่ธาตุมากถึง สิบห้า ชนิด ปริมาณของแร่ธาตุที่สูงมากถึง ห้าพัน มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง ลิตร เน้นผิวเราเสียสมดุลเนื่องจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต สิ่งแวดล้อมมลภาวะ ซึ่งเป็นปัจจัยรุกรานผิว Vichy ทำการทดสอบคุณสมบัติของน้ำแร่ที่ช่วยปรับสมดุลผิวให้ผิวแข็งแรง โดยนำไข่ไก่มาแช่ลงในน้ำแร่ Vichy และน้ำธรรมดาเป็นเวลา หก วัน หลังจากนั้นนำไข่ทั้งสองฟองแช่ในสารละลายที่เป็นกรด ซึ่งเปรียบเสมือนปัจจัยรุกรานต่างๆ ที่จะมาทำร้ายผิวเปลือกไข่นาน แปด ชั่วโมง เมื่อต้องเผชิญปัจจัยรุกราน พบว่าผิวของเปลือกไข่ที่แช่ในน้ำแร่ Vichy ยังคงสภาพสมบูรณ์มากกว่าผิวของเปลือกไข่ที่แช่ในน้ำแร่ชนิดอื่นอย่างชัดเจน ตอกย้ำให้เห็นถึงคุณสมบัติเด่นของน้ำแร่ Vichy ในการปกป้องผิวเปลือกไข่จากปัจจัยรุกราน โอ้โห เห็นจากการทดสอบนะคะ เปลือกไข่นะพี่ฟอบอกเฮ้ยมันทึ่งมาก และพี่ฟอนะคะก็ได้ท้าพิสูจน์ด้วยการใช้ด้วยตัวเอง วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ พี่ฟอจะนิยมใช้ในตอนเช้าหลังจากที่พี่ฟอล้างหน้าเสร็จ เพราะพี่ฟอเป็นคนไม่ไม่ใช้โทนเนอร์นะคะ ก่อนที่พี่ฟอจะลงมอยเจอไรเซอร์ พี่ฟอก็ฉีดน้ำแร่เนี้ย พอฉีดเสร็จนะคะ พี่ฟอจะทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาที แล้วพี่ฟอก็ซับออกพอซับออกใช่ไหมคะ พี่ฟอก็ใช้มอยเจอไรเซอร์เซรั่มนู่นนี่นั่นครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าเลย หรือบางครั้งเนี่ยพี่ฟอก็ฉีดหลังแต่งหน้า และระหว่างวันเนี่ยพี่ฟอก็ฉีดเพราะบางทีเนี่ยอากาศร้อนผิวเราเนี่ยมันเหมือนมันเสียสมดุลเนี่ยแบบมันขาดความชุ่มชื่นพี่ฟอก็จะเติมความชุ่มชื่นด้วยการฉีดน้ำแร่เนี่ยให้มันมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะไม่เพียงแต่ฉีดหน้าอย่างเดียวเราสามารถนำมาฉีดตัวได้ด้วยนะคะอย่างเช่นแบบผิวแบบมีอาการระคายเคืองจากการไปโดนแดดมาพอล่าสุดเนี่ยพี่ฟอเพิ่งกลับมาจากทะเลใช่ป่ะบางทีไปตากแดดแล้วผิวมันจะคันๆอธิบายไม่ถูกพี่ฟอก็ใช้น้ำแร่ในการสมานผิวนะคะให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นและล่าสุดจากประสบการณ์จริงแฟนพี่ฟอนะคะเป็นคนที่หน้าชอบมีผื่นแดงๆตรงเนี้ยตอนแรกเขาบอกเฮ้ยทำไมมันแดงๆพี่ฟอมีน้ำแร่ไปซื้ออันเล็กมาใช่ป่ะเธอเธอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวลองฉีดให้ดูพี่ฟอก็ลองฉีดให้ที่หน้าเขาเฮ้ยปรากฏว่าผื่นอาการแดงเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆหรือแม้กระทั่งผิวที่แบบถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะหรือคนที่แบบแต่งหน้าแล้วแพ้เครื่องสำอางเพราะพี่ฟอก็เป็นเหมือนบางทีแบบเราไปอยู่ในอากาศร้อนๆแล้วเราแต่งหน้าจัดๆอะรู้สึกเหมือนเครื่องสำอางมันทำปฏิกิริยากับหน้ามันยิบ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 นะเราสามารถใช้น้ำแร่ตัวนี้มาฉีดได้ค่ะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะผิวสำหรับสาวๆที่เพิ่งแบบผ่านการทำทรีทเมนต์หรือการทำเลเซอร์มาเนี่ยก็สามารถใช้ได้โอ้คุณประโยชน์นะคะครอบจักรวาลมากและตัวที่สองที่พี่ฟอจะพูดถึงนะคะตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Vichy Aquaria Thermal Night Spa ต้องเอามาดูนิดนึงเดี๋ยวพูดผิดนะคะคุณสมบัติตัวนี้เขาบอกกันว่าเปรียบเสมือนกับเรานะคะ ไปทำสปามาหนึ่งคืนเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมานะคะผลลัพธ์ที่เราจะได้เนี่ยผิวของเราเนี่ยจะดูแบบเปล่งปลั่งดูอิ่มเอิบมีความชุ่มชื่นดูมีน้ำมีนวลนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยในแต่ละวันอะที่เราใช้ชีวิตกันอะมลภาวะความเครียดนู่นนี่นั่นอะมันส่งผลทำให้การทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบถูกทำร้ายและตัวนี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วนะคะเขาจะไปเสริมสร้างประการทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสตรองมากยิ่งขึ้นและแน่นอนถ้าผิวของเรามีความชุ่มชื่นและสุขภาพดีแต่งหน้าอะไรก็สวยค่ะจริงๆพี่ฟอบอกเลยนะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะให้สัมผัสเหมือนแบบเราอยู่ในแบบสปาสักที่ที่มันให้ความรู้สึกที่สดชื่นนะวิธีใช้นะเขาจะมีวิธีใช้แบบสองแบบแบบแรกเนี่ยเราสามารถใช้เป็นแบบมอยเจอไรเซอร์ได้เราก็สามารถทาทุกวันได้และอีกวิธีหนึ่งเราสามารถใช้เหมือนแบบเปรียบเสมือนเป็นการเติมโบนัสให้กับผิวพี่ฟอก็จะใช้แบบเนี่ยพอกหนาๆนะไปที่หน้าอย่างเงี้ยนะ ใช้ซักอาทิตย์ละสองครั้งแบบหนาๆเลยนะพี่ฟอบอกของจริงต้องใช้หนาๆนะ Aquaria Thermal Night Spa เป็นสีฟ้าอ่อนๆเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผิวขาดน้ำซึ่งสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลต่อผิวขาดน้ำทั้งจากพฤติกรรมการดื่มน้ำการพักผ่อนและมลภาวะที่เจอหรือการอยู่ในห้องแอร์ล้วนส่งผลให้เกิดปัญหาผิวขาดน้ำทำให้ผิวอ่อนแอลงบอบบางแพ้ง่ายแต่งหน้าไม่ค่อยติดหรือเกิดริ้วรอยต่างๆได้และนี่นะคะเป็นสองไอเทมเด็ดที่พี่ฟอแนะนำว่าพี่ฟอใช้แล้วอันนี้ส่วนตัวของพี่ฟอนะเออรู้สึกว่าผลลัพธ์ดีมากเพราะเหมาะสำหรับผิวบอบบางอย่างพี่ฟอมากอย่างเช่นตัวเนี้ยพี่ฟอบอกเลยว่าพี่ฟอเป็นไอเทมที่แบบมีติดกระเป๋าแต่พี่ฟอไม่ได้พกไซส์นี้ติดกระเป๋านะคะพี่ฟอ ใช้ไซส์เล็กไซส์เล็กเนี่ยพี่ฟอก็อยากไปซื้อเองนะเพราะว่าได้ใช้ไซส์ใหญ่แล้วเขาส่งมาให้รู้สึกว่าเออมันดีต้องมีติดกระเป๋าในส่วนตัวนี้พี่ฟอแนะนำนิดนึงคือเราสามารถใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบเราสามารถใช้แทน night cream ก็ได้ใช้ทุกวันแต่สำหรับพี่ฟอเนี่ยพี่ฟอใช้เป็นแบบเป็นการเติมโบนัสให้กับผิวใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้งแล้วก็ต้องพอกหนาๆแบบนี้นะคะตัวนี้ตัวสเปรย์น้ำแร่นะคะราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทและส่วน mask ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามบูธวสันต์ทั่วไปอ่ะร้านที่แบบขายผลิตภัณฑ์ที่มีเวชสำอางนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะอย่าลืมนะคะสาวๆคนไหนผิวบอบบางพี่ฟอแนะนำว่าเลิศค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ